ถ้าน้องมาถามพี่สักเมื่อสิบปีก่อนเนี่ยอาจจะตอบในเชิงวัตถุนิยมอะแต่พอมาถามวันนี้เนี่ยความสุขเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องกับความสบายใจ
การที่ตื่นมาทุกๆวันแล้วก็ได้ทานของอร่อย
ความสุขของผมก็คือได้ทำงานไงยุคเศรษฐกิจปัจจุบันนี้ต้องไปคิดอะไรเลย
การได้ทำงานและหาเงินเลี้ยงครอบครัวมันก็มีความสุขแล้ว
ความสุขสำหรับแต่ละคนมีหลายปัจจัยประกอบ ไม่ว่าจะเป็นการมีรายได้ที่เพียงพอกับรายจ่าย ค่าครองชีพที่ไม่แพงจนเกินไป หรือบางคนก็แค่การเลี้ยงดูครอบครัวได้ มีสุขภาพดี มีสวัสดิการที่เข้าถึงง่าย หรือหลักๆก็เป็นเรื่องของปากท้องที่ต้องมาก่อน
เรื่องของความสุขเนี่ยเป็นนามธรรม ส่วนหนึ่งเนี่ยมันเกิดจากสิ่งที่จับต้องได้ เช่นมีกินหรือเปล่า มีใช้หรือเปล่า ค่าจ้างขั้นต่ำพอเลี้ยงตัวไหม บ้านหลังคารั่ว หนาว มีผ้าห่มไหม ไอ้พวกนี้ มันเป็นความสุขพื้นๆ การใช้สิ่งที่มีอยู่อย่างจำกัดให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด อันนี้ก็คือศาสตร์ว่าด้วยของการใช้ทรัพยากรทั้งหลายให้มันคุ้มที่สุด ถ้าเสียไปแล้วมันคุ้มกับที่ได้มา ก็ถือว่าใช้อย่างมีประสิทธิภาพ
เกิดเป็นคนไทย จะมีความสุขทั้งที ต้องมีค่าอะไรบ้าง
ความสุขในระดับหนึ่งที่วัดได้ อันหนึ่งก็คือ การมีกิน สองคือการมีอยู่ สามอาจจะเป็นการมีอนาคต มีความหวัง สิ่งที่เราเรียกรวมกันว่าสวัสดิการพื้นฐาน แต่หลายเรื่องเป็นความสุขชนิดที่มันจับต้องไม่ได้ เรื่องเสรีภาพ อิสรภาพ สิ่งที่เราใช้วัดการมีกินมีอยู่ น่าจะมีสองเรื่อง หนึ่ง เรื่องของรายได้เฉลี่ยต่อหัว ที่เราเรียกว่า per capita income แต่ว่ารายได้เฉลี่ยอย่างเดียวไม่ได้เป็นหลักประกันการกินดีอยู่ดีของคนข้างมากของแผ่นดิน มันต้องไปดูอีกตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าการกระจายรายได้
อีกหนึ่งสิ่งที่ส่งผลต่อความสุขของเราคือการคอร์รัปชัน จากรายงานค่า ซี พี ไอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่าไทยได้คะแนน สามสิบห้า จาก หนึ่งร้อย อยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยแปด ของโลก ถือว่ายังคงรั้งท้าย
คอร์รัปชันเนี่ยภาษาไทยเราใช้คำว่าการฉ้อฉล มันคือกระบวนการถ่วงให้การทำงานของระบบราชการเนี่ยมันช้าลง ในแง่นักธุรกิจมันก็ไปโปะไว้ที่ราคาสินค้า สินค้ามันก็แพงขึ้น คนมีเงินเท่าเดิมก็ซื้อของได้น้อยลง ของที่เขาจะมีพอกินเลี้ยงชีวิตได้อย่างเป็นสุข มันก็มีไม่ถึงขนาดที่จะทำให้เขา บรรลุถึงความสุขได้
ค่า ดับเบิลยู เจ พี หรือดัชนีหลักนิติธรรม Rule of Law Index เป็นหลักเกณฑ์สำคัญที่รับรองความเป็นธรรมในสังคม การเข้าถึงโอกาสและสิทธิขั้นพื้นฐาน รวมถึงวัดการปราศจากคอร์รัปชัน เพราะฉะนั้นค่า ดับเบิลยู เจ พี ที่ถดถอยอาจหมายถึงความสุขของคนไทยที่ลดลงไปด้วย
เรื่องเสรีภาพก็เป็นเรื่องที่มนุษย์แสวงหาใช่หรือไม่ ถ้าใช่ความสุขกับเสรีภาพก็เป็นเรื่องที่ใกล้เคียงกัน คุณเรียกร้องหาประชาธิปไตย คุณเสี่ยงนะ แต่ทำไมยังมีคนต่อสู้เพื่อเรื่องนี้ แปลว่ามันมีค่า ถ้าเราได้ในสิ่งที่มีค่า เราก็ถือว่ามันเป็นความสุข เพราะฉะนั้นการวัดเรื่องเสรีภาพกับภาพสะท้อนของมันคือความสุข มันน่าจะมีสหสัมพันธ์หรือมี correlation ต่อกัน ประเทศด้อยพัฒนาทั้งหลาย ทำไมประชาชนดิ้นรนต่อสู้เพื่ออะไร เขาต้องการสิ่งที่มีค่ามากกว่าที่เป็นอยู่ เสรีภาพมันเป็นสิ่งที่มีค่าในตัวมันเอง ตัวอย่างเช่น คุณไปไหนมาไหนก็ได้ จะซื้ออะไรไม่ซื้ออะไรก็ได้ แต่คุณไม่มีตังค์ หรือคุณมีตังค์แต่ว่าตลาดสินค้ามันผูกขาด เพราะฉะนั้นเสรีภาพต้องเป็นเสรีภาพในทุกมิติ ไม่ใช่เสรีภาพทางการเมืองอย่างเดียว เสรีภาพเศรษฐกิจมีหรือเปล่า เสรีภาพในทางสังคมมีหรือเปล่า ผมว่าสามเรื่องเนี่ยสำคัญ สวัสดิการพื้นฐาน แล้วก็เสรีภาพความเท่าเทียม แล้วก็การยอมรับศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
เมื่อมองภาพรวมใหญ่แล้วไม่ว่าจะเป็นค่าต่างๆที่ยังคงรั้งท้าย เป็นภาพสะท้อนถึงปัญหาการคอร์รัปชันและการไม่มีเสรีภาพที่มากพอ แล้วแบบนี้เราจะเอาความสุขของคนไทยที่ถูกขโมยไปกลับคืนมาได้อย่างไร
เศรษฐศาสตร์การเมืองปฏิสัมพันธ์ระหว่างอำนาจการเมืองกับอำนาจเศรษฐกิจ อำนาจทางสังคม
ความสุขเป็นแนวคิดที่ต้องวิเคราะห์จากหลากหลายมุมมอง ทั้งการกระจายรายได้ที่เท่าเทียม การเข้าถึงสวัสดิการ การมีส่วนร่วมในสังคม กระบวนการยุติธรรมที่เที่ยงตรง รวมไปถึงการออกแบบนโยบาย ที่คำนึงถึงปัจจัยเหล่านี้จะสามารถนำไปสู่ความสุขที่ยั่งยืนของคนไทยในระยะยาวได้ ร่วมค้นหาคำตอบการสร้างความสุขของคนไทย โดยใช้แนวคิดของเศรษฐศาสตร์การเมืองไปด้วยกัน